แม่แก้วพูดถึงณเดชน์ครั้งแรก เรียกได้ว่าประวัติความเป็นมาของณเดชน์ คูกิมิยะพระเอกหนุ่มลูกครึ่งไทยออสเตรีย ว่าแท้จริงแล้วนั้น แม่แก้วสุดารัตน์คูกิมิยะเป็นเพียงแม่บุญธรรมของเขา รวมไปถึงคุณพ่อที่ไม่ใช่พ่อแท้ๆด้วยเช่นกัน ซึ่งณเดชน์ คูกิมิยะนั้นได้เติบโตและอาศัยอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นกับแม่แก้วสุดารัตน์ ชาวอีสานเชื้อสายจีนผู้มีศักดิ์เป็นป้าประกอบธุรกิจส่วนตัว และคุณพ่อบุญธรรมชาวญี่ปุ่นนั่นก็คือโยชิโอะ คูกิมิยะ เป็นวิศวกรไฟฟ้า ซึ่งทำงานในกรุงเทพมหานคร ส่วนพ่อแท้ๆเป็นชาวออสเตรีย และคุณแม่เป็นน้องสาวแท้ๆของป้าสุดารัตน์ โดยหลังจากโยชิโอะและสุดารัตน์รับอุปการะเป็นบุตรบุญธรรมจึงเปลี่ยนชื่อเป็นณเดชน์ คูกิมิยะ ถึงแม้โยชิโอะจะเป็นพ่อบุญธรรมของณเดชน์ แต่ณเดชน์ก็ไม่สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ เพราะโยชิโอะไม่เคยสอน เมื่อสนทนากับโยชิโอะก็ใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเท่านั้น ทั้งนี้เป็นพ่อและแม่ที่แท้จริงของณเดชน์ได้แยกทางกันไปตั้งแต่ณเดชน์ยังเด็กๆ และตนก็ไม่เคยเจอหน้าพ่อเลย ซึ่งตนสงสัยมาที่ไปของตัวเองตั้งแต่เรียนอยู่อนุบาลจนกระทั่งม สอง หลังโดนเพื่อนทักว่าทำไมหน้าไม่คล้ายกับคนญี่ปุ่นตนจึงถามหาความจริงกับคุณแม่ จนทราบเรื่อง ซึ่งตนก็ยอมรับเรื่องราวดังกล่าว อีกทั้งยังรักและเคารพพ่อและแม่บุญธรรมเหมือนเดิมค่ะ